ได้เลยใช่ไหมครับ
ฮะ
เพราะว่าชนะคู่ที่หนึ่งเขามาใส่
เออ เออ อาหารนี่มันลองนี่หน่อยมันต่ำ เนี่ยมันไม่ถึง เริ่มแล้วครับอารอบ16ทีมคู่ที่2
ครึ่งแรกตากนำใช่ไหมครึ่งแรกตากนำใช่ไหม สีน้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงิน สมาคมกีฬาจังหวัดตากอยู่ในชุดเสื้อสีแดงนะครับ น้ำเงิน เจ๊สาวสั่งลุยบี ตากตัดบอลได้ที่ธีรเมธบุญสอน
เทสหาเทสตัว ใส่ตาเล่นไล่ ขอเล่นตาก
ลูกเตะมุมของสมาคมกีฬาจังหวัดตากครับ โดยหมายเลข10ถวินมาเยอะ
โดนลุงแม็กสองลูก
ถวินมาเยอะเปิดแหมครึ่งเวลาหลัง ล็อก เดี๋ยวจิ้มบอลออกไปได้ครับ สำหรับคู่แรก สาวสั่งลุยชิงขึ้นมา ยิงไปติดบล็อกไม่ได้ครับลูกนี้ บอลออกขวามาโอ้โห เล่นฟาวครับของ ผู้ตัดสิน
เฮ้ยไปหน้าเลยไม่ต้องมาเยอะ
ผู้ตัดสิน ฝั่งนี้ทศพลนาเมืองลาบฝั่งโน้น ณัฐพลอาถานะครับ
กำแพงอย่าแตกนะอย่าแตกนะ
สาวสั่งลุย ณรงค์ธรเพียรแก้วจะมาลูกนี้ขึ้นไป ณรงค์ธร ยิงไกลนะครับโอ้โหเกือบสามเหลี่ยมเสาสองแม่ลูกนี้ ผู้ตัดสินทศพลนาเมืองลาบเป่า
ไกลไกล หาตัวยืนคนหนึ่งอย่าลอยอย่าลอย ปังปัง
อย่าแตกนะอย่าแตกนะ
บังอ่ะบังอ่ะ บังบังบัง
เปิดขึ้นไปของทางฝั่งทีมเจ๊สาวสั่งลุย แถวสองยิงเลยแม่ลูกนี้ พัดบอลไปลูกนี้ บอลมาเริ่มเล่นใหม่นะครับผู้เล่นของ นรินทร์ริมกลางทุ่มมา โอ้โหยิงเปิดไปติดบล็อกไม่ได้วันนี้เมธาสิทธิ์เงินอาจ เมธาสิทธิ์เงินอาจทุ่มเข้ามา
ดีแล้วดีแล้วกาเล็กกาเล็ก
อย่าง 1-0 อยู่ครับสีน้ำเงินนำอยู่ เจ๊สาวสั่งลุยบี ลูกนี้
พี่วุฒิพี่วุฒิเสียงเห็นไหมตะเกีย
ตามวิ่งตาม
ลูกเปิดขึ้นไปของทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ยิงอัดเข้าไปติดกำแพงบล็อกออกมาได้ครับตรงนี้ ตากเปิดเกมโต้งทางขวา โอ้โห ยิงสวนกลับไปไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ บอลทุ่มของเจ๊สาวสั่งลุยบี เจ๊สาวสั่งลุยบีทุ่มเข้ามาแม่ลูกนี้ ณัฐวัฒน์จันทอง จับบอลหลุดออกไปครับ สมาคมกีฬาจังหวัดตากจะได้ทุ่มเข้ามา ทุ่มเข้ามาให้กสิดิษฐ์พันนรงค์คืนหลังมา สายยาว
บอสบอสวิ่งช่วยกันวิ่งช่วยกันอย่าวิ่งตัวเดียวดิ เพลงกับเพลงช่วยกันดิ
ทุ่มเข้ามากสิดิษฐ์ เปิดเข้าไปในเจ๊สาวสั่งลุยดูดบอลลงออกครับลูกนี้ บอลทุ่มของสมาคมกีฬาจังหวัดตากครับ ปียพัฒน์ ไม่ใช่ดิหมายเลข9จิรเบศบุญสอน คือหลังยาวไปให้กับวรยุทธ์แซ่ฟุ้งวรยุทธ์เปิดเกี่ยวบอลลงมาได้ไหม ตะวันพายัพ เจสาวสังลุยได้บอลเขาจังหวะนี้พัทรพลคำสมบัติ บอลออกไปณัฐพลอาถรรพ์ผู้ตัดสิน ให้
ตัวนี้สวัสดีครับ
สายยาวมาตาก ฮะ คู่สอง ทุ่งนาเนี่ยคู่นี้ อ๋อยังโปรแกรมยังไม่เห็น บอลทุ่มของสมา เจสาวสังลุย
เจอใครอะ
นรงธรเพียรแก้วโดนนรงธรปั๊มอยู่ไหม14ของเจสาว โดนตะวันพายัพ เจสาวสังลุยเกี่ยวบอลลงมาพัทรพลคำสมบัติ เจสาวสังลุยพี่ ขวายาวมา จ่ายริมเส้นไปทันไหมตรงนี้ พัทรพลคำสมบัติบอลหลุดออกข้างไปครับ
เอาน้ำใส่ให้รองเท้าถุงเท้าเปียก
บอลทุ่มของทางฝั่งสมาคมกีฬา ไม่ผ่านเจสาวสังลุยโมงออกไปได้ครับลูกนี้ณัฐวัฒน์จันทอง ตากได้บอลทุ่มบ้าง เอาวิตากชกไปนะบังไว้ เจสาวสังลุยพี่จ่ายเข้ากลางล็อกหลบได้ครับลูกนี้เติมเร็วทั้งกราบซ้าย สวนกัดโต้มา จ่ายสวยมากตรงนี้โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับตรงนี้โอ้กองเชียร์เสียดายนะครับตรงนี้จิรเวชบุญสอน ยัง1-0เหมือนเดิมครับสีน้ำเงินนำอยู่เจสาวสั่งลุยบี ขวามา ให้เมธาสิทธิ์เลือนอาจเมธาสิทธิ์เคาะคืนไป สายไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ ณัฐวัฒน์จันทองออกซ้าย ล็อกเข้ามาโอ้โหไม่มีพื้นที่ครับบอลออกไป กรมกีฬาจังหวัดตากเปิดไกลออกมา สายยาวไป ตัดยาวไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
5 นาที 5 นาที
สมาคมกีฬาจังหวัดตากบล็อกบังพลิกมาได้ไหมลูกนี้ เอื้อตะวันพายัพ ลุ้นเปิดเข้ามา สะบัดโมงต่อ โอ้โหบอลออกไหมลูกนี้บอลทุ่มของเจ๊สาวสาวลุยบีพัชรพลคำสมบัติพัชรพล ย้อนทางขวามา พักไปได้ไหมณรงค์ธรเพียรแก้ว ปล่อยให้เมธาสิทธิ์เงินอาจให้ ณรงค์ธรเพียรแก้วเปิดยาวมา โม่งไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เกือบมีลุ้นเหมือนกันธนพัฒน์จำปา อย่าง 1-0 เหมือนเดิมสกอร์ยังบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายอยู่ ยาวเข้ามาโอ้โหลึกมาถึงมือผู้รักษาประตูครับ ธีรพัฒน์ กัดงาม บนทุ่มของทางฝั่งทีม เสียสาวสั่งลุยบี เมธาสิทธิ์เงินอาจทุ่มเข้าไปตากตัดบอลได้ครับลูกนี้ ล็อกหนีมา จ่ายเข้ากลางมาทันไหมลูกนี้ วิ่งโอ้โหสเปด เสียสาวจิ้มคืนหลังไป โอ้ล็อกหลบ วิ่งคืนมาให้น้ำหนักดีครับจังหวะนี้ขวาลึกไปครับ แต่ไม่ทันครับนี้พัชรพลคำสมบัติ 77
เฮ้ยบังคนละตัวเลยบีบเลย บัง เพชรเลยเพชรเลย
บอล
เราจะไปประกาศเดอะวูฟตากแต่สกอร์มา สองครับ
คู่ต่อไปมาตรวจบัตรนะครับ The Wolf United กับหจก.ศิลาเจริญทรัพย์ The Wolf United หจก.ศิลาเจริญทรัพย์มาตรวจบัตรด้วย
เว้นเว้นเว้น3 นาที3 นาที
เร็วเร็วอีกหน่อยเดียวเป็น
ขวามา โอ้โหเลย บอลเริ่มเล่นจากฝั่งประตูของทางฝั่งทีมสมาคมกีฬาจังหวัดตากครับ ธนิตชัยสาร ธนิตเปิดยาวมา โอ้โหกลับหลังโอ้โหเกือบตรงกรอบโอ้โห เกือบจะเป็นอานิสงส์ของตากสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ผู้สาวตัวรับไว้ได้ครับธีรพัฒน์กัดงาม เปิดยาวไปแม่เกี่ยวไม่ถึงครับจังหวะนี้
ไอ้ปิ๊กไอ้ปิ๊ก
ฟรีคิกของฝั่งทีมเจ๊สาวสั่งลุยบี ผู้ต่อไปเดอะวูฟยูไนเต็ด กับหจก.ศิลาเจริญทรัพย์ประตรวจบาทด้วย รอบ 16 ทีมคู่ที่ 2 ครับครึ่งเวลาหลัง ยิงแดงโอ้โหชนคานโอ้โหลูกนี้ บอลทุ่มของสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
เพจซอยกันเลย
ทุ่มไกลเข้ามา
บังเดินเดินที่สุดเดี๋ยวเบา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  เอา
ถูกที่ทางฝั่งทีมสมาคมกีฬาจังหวัดตากได้ทุ่มครับ เอื้อตะวันพายัพเอื้อตะวันจิ้มเข้ากลาง จ่ายได้ไหมลูกนี้ออกขวาสวยครับ ยิงเลียดเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยเป็นเสมอได้นะครับสมาคมกีฬาจังหวัดตากจากหมายเลข6เอื้อตะวันพายัพ
นำ2-0ครับ
2-0ขออภัยครับเมื่อกี้เขาบอกน้ำเงินนำ2-0ขออภัยครับ ผมก็จำผิด
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียว
2-0นะขออภัยครับ <laughs> กองเชียร์งงก็บอกผมอ่ะ
อันนี้ ยกเพื่อนเข้าไปรอ กินกับคู่ไหน ยังครับเพราะว่าตอนนี้มันคู่ที่สองอยู่ น้าเขียนเองได้เลยนะครับ
คู่ต่อไป The Wolf United เดี๋ยวสาวสาวลุยบี โอ้โห ยิงฟานซ้ายเข้าไปหัวฟานออกได้แม่ลูกนี้ลูกกำลังจะฮุดเสียบเสาสองอยู่แล้ว ปัดได้ครับลูกนี้ผู้รักษาประตูชลิตชัยสาร แถวสอง เบิร์ดออกขวามา จับบอลออกไปได้ครับสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ยิงเลียดเข้าไปโอ้โห เด้งหนีเท้าเกียงศักดิ์เพียรเนตรออกไปครับ แล้วผู้ตัดสินณัฐพลอาหารปาลเวโมเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังรอบ 16 ทีมคู่ที่ 2 ผลปรากฏว่า สมาคมกีฬาจังหวัดตากเสื้อสีแดงครับได้เข้ารอบ 8 ทีมไปเอาชนะ เจ๊สาวสั่งลุยบีไป2-0 นะครับ เล่นกันได้สนุกครับเจ๊สาวสั่งลุยก็มาถึงรอบนี้ก็ได้ถือว่า ปราบทีมแข็งมาครับ คู่ต่อไป The Wolf United พบกับ ทีมหจก.ศิลาเจริญทรัพย์ครับ